ล่าสุดแม่ยาคอยไปยืนงงเอามื่อวานมนมีอย่างมันยีอมีบักทุเรียนแต่ว่าซีนุ่ยแม่ละปกไว้บพราว่าบงจะเทียบิดไปกินทำไมอี้แม่ถ้าคอย่าทำส่งถามก็คือสิว่าจะกินเอาแม่จะปกทุเรียนกี่อ๋อไปๆมือนี่นะมือของาเลยนะเดเดเดองล่าีโอ้หสมนกเด็ินเนี่เ็กเ็ดเ็เ็กเ็ตัวนี้เ็อนไอตักก็นูเ็แเด็ยอดสบดีนะ

Hai kilat ni gay. Ding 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 ding. Tu apa ni?